ก็จะไม่มีปัญ แต่วันนี้เรามาสร้าง ปัญหาแล้วครับผมจะทำปัญหานะ พี่น้องครับวันนี้ผมเครียดมากครับ ผมเบิกเงินไม่ได้เพราะว่าผมกลับมาไม่ทันครับ แล้วก็ไม่รู้ทำไงดีครับตอนนี้พนักงานผมไม่มีเงินวันฮารีรายอเลย ผมนี่เครียดมากครับตอนนี้นะก็ ยังไม่ได้เงินเดือนกัน ทุกคนไม่มีตังค์ใช้กัน แต่ว่าผมแกล้งพูดให้น้องชายผมได้ยินแบบนั้นนะเพราะมันเป็นพนักงานเหมือนกันก็เลยพูดว่าแบบนั้น ผมเตรียมเงินไว้แล้วครับทุกคน ว้าว เขาจะรู้สึกยังไงนะถ้าได้เงินเยอะกันขนาดนี้แต่ละคนโอ้โห เดี๋ยวมาดูกันฮะว่าเป็นยังไง ผมจะลงไปด้านล่าง เดี๋ยวผมนะทำเป็นคุยเนาะ จ่าทำไมเงินในเทปไม่มีเลยเหรอ แล้วเราเบิกเงินไม่ทันวันเนี้ย ทำไงอ่ะเดี๋ยว
ป๊าป๊าตาผิด
ไหนอ่ะ
นั่นผิด
อ๋อชิบหาย ว่าโดยว่าเล็กข้างล่างไหนก็ได้ยิน ว่าเอ้าพี่น้องนะ ผมเบิก ตังค์ไม่ทันวันนี้แล้วพรุ่งนี้วันรายอด้วย งานเข้าเลยเนี่ย แล้วก็ทำไงทีนี้พนักงานผมไม่มีเงินรายอเลย ผมก็เครียดมากครับ พี่น้องดูครับพนักงานผมกี่คนเนี่ย ผมเบิกตังค์ไม่ทันไงวันนี้ เดี๋ยวเวลาเมื่อกี้ถ่ายอย่างนี้นะกดตรงนี้นะ กดถ่ายเดี๋ยวผมกดให้ก็ได้ ให้เมื่อกี้ช่วยถือหน่อย แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผม ไม่เป็นไรกันเรื่องความลับไม่เป็นไรหรอก อยู่ที่นี่กี่ปี
พอปีแล้ว
ลง ใช้เรียนจบเลยมา
กับเอกไอทีแต่ไม่ค่อยเก่งเท่าไรเธอ
เคยทำงานไหนมาก่อนมาอะไรบ้าง
ได้ก็อยู่หลังในกระซ่านมั่งไปสอบไปทำมักก็คือ เรามัน ไม่เด่นด้านไหนคือร่างกายก็ไม่เด่นเลยว่านั้นนะกับหน้าตาอะไรแบบนั้นไม่รู้ไปสมัคร
มันเกี่ยวกับร่างกายด้วยเหรอ
ก็ไม่รับ
นั่นเหรอ
ลงแต่เลยบอกว่าไปที่ไหนมันก็
ก็ไม่ เรา สึกในน้ำใจเลยแล้วเนาะ แต่วันนี้เงินเดือนก็ไม่ออกด้วยกิเลยเรานี่ที่มาเรียกเลี้ยงพนักงานทีละคนเนี่ยนักใจก็คือแบบเราทำผิดพลาดไง ก็เลยแบบไม่บายใจก็เลยเรียกมาเลี้ยงกี่คนดีวะ
อืมเราก็เอ้ยไปเลยไล่ทุกคน
ก็เลยแบบ นั่นแหละเราอะไรเราแบบเครียดนั่นเลยเราไม่ออกเพราะฉะนั้นไม่รู้ทำปือดี คือเราก็ไม่รู้พลาดรถมาในปัญหาคือมาเรียกเล่งที่คนน่ะเครียดไง
อืมเรา
คือ
เลิกจ้าง
ไม่อยากเล่นครับเนี่ยอยากจะให้เวลาทุกคนก่อนได้ไหมก็มาอัพ ไม่ต้องรองแล้วนะคนเราใจปอบกันเลยล่ะไม่ต้องเกรงใจ อ๋อให้เงินเดือนนี้ไปก่อนแล้วกันเอาเงินค่าวัวนี่ก่อนนะ อ่ะโอเคขอบคุณมากครับที่ร่วมงานกัน เธอไป ล้อเล่นผมชอบมากในการทำงานของคุณและคุณคือคนที่คุณขยันมากผมอยากจะให้อันนี้เป็นของขวัญเป็นเงินโบนัสพิเศษให้กับข้อคนเดียว 17,000 บาทกับเงินเดือนตรงนี้ไม่ต้องร้องเลยนะครับ ทำงานนั่นได้แน่
ปีเหลือเลย
ปีเรือ ในมีหนี้ได้มั้งตอนนี้ลองบอกมาเลยนี่
มีเดทองแล้วก็
เดตองไปกี่บาท
เบิ้ลเรือ
เราทำงานเงินไม่พอเหรอ
มันไม่พอเงินเดือน
พอดอดเดือนอะไร
เดือนเสียพันเรือถึงเอาว่างนี้เงินเดือนหัวมันชอบตกเบิก
อ๋อตอกเบิกถ้ามีทำงานอะไรนะ
ครับก่อน
ขับรถแล้วก็ตอกเบิกด้วยก็เลยมีภาระเพิ่มขึ้น ถ้าเราจำเป็นต้องออกที่นี่เราที่ทำฝึก
แต่ว่าไงออกอะถ้าว่าออก
ไม่ใช่บังไม่ได้ให้ออกบังให้เปรียบเทียบกันเองคือตามทุกคนตอนนี้ ต้องขอโทษด้วยจริงๆเลย เราอาจจะได้รวมทางกันแค่นี้ แล้วก็อันนี้เบี้ยเลิกจ้างพูดตรงๆแล้วกันอันนี้เงินเลิกจ้าง ขอโทษด้วยจริงๆ เซอร์ไพรส์ <laughs> หยอกหยอกหยอกอันนี้เป็นหนึ่งโบนัสพิเศษอันนี้ว่าง่ายเป็นของขวัญระยะนี้แหละครับเงินเดือนนี่ก็คือได้ไปแล้วเนาะ9,000ไม่หักไม่ต้องคืนตามรอยแล้วก็อันนั้นเป็นเงินให้พิเศษคือขอให้ขยันเหมือนเดิมตั้งใจทำงานเหมือนเดิมมีอาจารย์อีกนานเลยกันไม่ต้องเกรงใจทำวันนี้ดีที่สุดโอเคเชิญ ตั้งท้องกี่เดือนละ
เข้าเดือน
9 เดือนทำงานที่นี่ประมาณ
ปีกว่า
ปีลูกกี่คนเลยนะ
นี่คนที่สองจ้ะ
คนที่สองแล้วพอ9 เดือนแล้วก็ต้องหยุดทำงานอยู่แล้วเลย คือเราจำเป็นต้องสละคนออกตอนนี้แต่ว่าวันนึงคือมันพุ่งป้องบอดี้แล้วมันก็ไปเกิดหลุมเรามาทำได้ไหมเราไม่ห้ามรับรองไงว่า มันลบมาทำได้ไม่ได้แต่วันนี้ที่บางมาเรียกมาเล่นทีละคนเงินเดือนมันไม่ได้ก้อนแต่ที่เราไม่รู้ทำปืน วันกดลงวันไหนบ้างไม่รู้แต่ว่าคือพอกดก็เป็นต้องหยุดอยู่แล้วใช่ไหม ต้องขอโทษด้วยแล้วมันจำเป็นต้องหยุดอยู่แล้ว นี่เงินเดือนเนาะบางใจหลวงนาก่อน อันนี้เป็นเงินที่ จ่ายเพื่อไปก่อนก่อนที่หยุดทำงานแบบไหนก็ว่ากันนะ อันนี้ใจเพื่อ โอเค เนี่ยเคลียร์ บางเข้าใจอยู่เข้าใจบางก็บอกไม่ถูก ผมให้เงินเดือน1 เดือน แล้วก็จ้างเธอต่อไป <laughs> อันนี้เป็นโบนัสพิเศษเพราะไม่10,000 บาทแล้วก็เป็นเงินนั่นอีก10,000 บาทแล้วก็เมื่อกี้ติด400ใช่ไหมติด400เอาไป ให้ 1,000 เลย อันนั้นเป็นเงินระยะ10,000 บาทเนาะโอเค อันนี้เรามาเล่นกันตรงๆเนาะ ว่าต้นนี้เรามีปัญหาคือเบียดมากที่น้อยแล้วคือมันไม่มากเกินไปสักทีแต่ที่นั่นการเรียนเล่นการบอกก็โอเคเลยเสียสละเลยแต่คนหนึ่งที่เสียสละแทนเติน ครับแบบพอเราทำดาเล้งก็ที่มันว่าถ้าว่ายี่ห้อคนได้ออกก็กระทะออกมันก็ ออกเอง คือมันมีคนที่ต้องออกประมาณ3-4 คนเลยแต่ว่าเราไม่อยากบังคับ อยู่ที่เจตนารมณ์ว่าเอ้ย คือถ้าเต้นไม่ออกอีกคนต้องออกใช่ไหม คือวันนี้เราให้เงินเดือนเงิน1 2 3 4 5 6 7นะ เราให้เวลาไปคิดขึ้น 7 เดือนเอาวันนี้เป็นเงินกาจ้างออกนะถ้าว่าจนไม่ออกกาจนเอารถมาให้เรา แต่
ก็จะ
เราเช้าถ้าว่าจนออกก็ไม่ต้องเอารถมาให้เรา แต่แล้ว
ฉันไม่อยากรับเบี้ยนี้ อยากออก
ไม่อยากออก
เรา นี่ลูกเราถึงก็ไม่ใช่ลูกเดียวกันเนี่ยก็ใช่ไหม
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ถึงว่าพอไปพึ่งเบียร์เข้าหมักมาเราเก่งใจเขาลูกเราต้องเรียนนะถึงว่าเราอยากให้เบียร์
อ๋ออยากหาเบียร์ส่งลูกตัวเองโอเค นั้นไม่ต้องออกกันนะ แต่ว่าอันนี้ให้เป็นของขวัญพิเศษสำหรับรายานี้โอ้โหเอาไปทั้งวันนั่นเลย เอาทั้งวันนั่นเลยนี่กระเป๋าเต้นอะไรเลย กระเป๋าเต้นอะไรเลยดีใจด้วยดีใจด้วยดีใจด้วย อันนี้ทั้งหมด 19,000 บาทครับฟันไปเลยวันนี้รวมทั้งเงินเดือนด้วยนะอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วเนาะดีใจไหมครับ ดีใจเนาะไม่ออกหรอกไม่ออกจากนี่หรอกอันนี้คือเซอร์ไพรส์โอเคโชคดีโชคดี แอปเบียวห้ามบอกใครนะเป็นความลับระหว่างเราสองคน จะเดินกันดีโอเค นี่บารามา
อย่างตังไทโค
ตังกี่บาท
ตังเบิ้ล
ตังเบิร์ดหนึ่ง นั่นเหรอ
ไม่พอดีเว้นนี่ตังที่ร้านส่งหรือตังเบิ้ลหนึ่งเอาเว้นนี่เอา
ตายแล้วเทียน
โอ้
นี่เงินเดือนไม่ได้เลยตอนเดือนนี้เนาะอันนี้คือต้องเป็นต้องจ่ายให้เพื่อหยุดงาน ช่วยแล้วกันบางช่วยพอดีแล้วกันติดต่อกี่บาทไปเอาทองรับมาด้วยจ้ะ ได้ไหม เงินเดือนนั่นแหละ <laughs> แต่ไอ้เบอร์หนึ่งไอ้อะ ลองเบอร์นั่นแหละก็ อันนี้เป็นเงินเลิกจ้างเนาะ เพราะต้องเลิกเงินการเลิกจ้างทดแทนนายอีกหนึ่งเบอร์ เป็นเงินเลิกจ้าง ก็คือว่าไม่ได้ทำต่อเลย ล้อเล่นนะ ล้อเล่นแล้วเอาไปเป็นของขวัญระยะ คือเงินเดือนไม่ต้องเอา 9,000 แล้วเดี๋ยวนะเอาไป10,000นะแล้วก็เอาโบนัสไปอีก10,000พอใจไหม ตอนนี้มีมาอะไรมั้ง
มีพ่นบ้านกับพ่นรถจ้ะ
เดือนอะไร
บ้านกับรถเดือนประมาณเบิ้ลพันเบิ้ลสองจ้ะ
พอดอดเบิร์นนั่นเลยเลือดใจกี่บาทเดือนหนึ่ง
21,000 นั่นแหละเทเรื่องอะไรบ้าง
ที่นั่นว่าพอมีเงินเก็บใช่ไหม
ไม่มีเลยจ้ะเพราะว่าเราไปซื้อรถเตอร์เลย
เอาแล้ว คือถ้าเราไปเอาคนอื่นออกอ่ะกฎการทำงานอย่างหนึ่งเขาบอกว่าห้ามรับคนเป็นครอบครัวเดียวกันเข้ามาที่นี่
มาอยู่ในที่เดียวกัน
ใช่นั่นคือกฎและเดี๋ยวถ้าพวกนี้อยู่และคนอื่นเสียสละออกไปก็ ทำไม่ได้ บางอะไรตรงๆเนาะนี่คือไม่ได้อัดคลิปบางทำอะไรจริงคือวันนั้น คนที่เพิ่งออกไปล่าสุดบางก็จ้างเขาออกเนาะเอาวันนี้บางเขา ทำปนั้น สักคนหนึ่งใครเสียสละได้ไหมนะ
ได้จ้ะ คือเราก็เข้าใจเนาะ
ต้องคนอ่ะไม่รู้ละต้องลงกันเองใครทั้งสองคนซ้ำกันว่าทั้งสองคน
1 2 3 4 5
ไม่รู้สองคนนี้แบ่งกันเองอันนี้เงินเดือนจ่ายแล้วเนาะจะเห็นด้วยเงินเดือนจ่ายแล้วเงินเดือนจ่ายแล้วสองคนนี้ต้องไปตกลงกันว่าใครอยู่คนหนึ่งใครไปก็คือรับเงินนี้ไปอ่ะ โอเคผมก็ตรวจด้วยนะบางมาอัพจริงๆเลยเราอยู่รวมกันในประมาณนี้
เอาสลามกันเลยจีจากันเลย
จะสลับทำไมอ่ะ
เอาทำไม
จะสลับทำไม
เราไปจะจากกัน
เราไม่ได้ไล่ออก เราแค่ให้โบนัสอย่างเดียว
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ เอาไปคนละหมื่น น้ำตาไหลน้ำตาไหลวันนี้40,000นะสองคนเนี่ย ถือว่าเป็น คนที่ขยัน สำหรับโยบผมอันนี้เป็นความรู้สึกผมเองเอาโยบนี่คือน้ำใจที่โยบทำงานให้ผม ต่อไปผมส่งกล้องท่านทุกวัน มันเป็นซิปของโยบอีก 5,000 บาทเอาไป ทำให้ภาระตัวเองลดลงโอเคนะ
จ้า
ครับโอเค
ยาค่ะจีจ้า
ไม่กันนั้นเราไม่ได้จื่นออกอยู่แล้วนะแต่ว่า บอกให้ฟังว่าแอดมินมีคนต้องออกแต่ว่าไม่รู้ว่าใคร คือเราจะให้เงินทุกคนไป แต่ถ้าคนไหนไม่ออก คนนั้นเอาเงินดี อันนั้นลบมาอันนี้เงินเดือนก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9อันนี้คือเงิน จะเรียกมาเบื่อเงินจ้างออก หายไปคิดก่อนเอาเงินไปถือก่อนถ้าว่ากานาไม่เอาเงินนี้กานาเอาเงินนี้รับมาตราจากแต่กานาเอาเงินนี้ไปก็คือแสดงว่ากานามาเซ็นถ้าไม่ออกก็เอาเบียร์นี้รับมา
ถ้าไม่ออกเอาเบียร์รับมา
ใช่เอาเบียร์รับ
ไม่เอาเลยไหม
กานามีสิทธิ์เลือกเพราะว่ากานาคือคนแรกที่เข้ามาที่นี่เราก็เลยให้กานาตัดสินใจด้วยตัวเอง
เข้าใจเข้าใจแต่ว่าต้องมีคนออกเหรอ
ต้องมีคนออกอะไร แต่เคยูรวมทุกข์รวมทุกข์เราไม่รู้อย่างนั้นเรา3,000กันมันปือใครยูใครเพื่อนใครอย่างนั้นนะแต่อันนี้คือ แลกกับกานาก่อน โอเค ครับขอบคุณมาก ดีว่ารวมทางกันถึงนี้แต่ยังไม่ได้ไล่ออกนะก็จะไปคิดก่อนคือ ไม่ต้องคิดมากได้เจ๊บอกเนี่ยไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคือ
ไม่ต้องคิดมากนะคือ เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อันนี้เป็นเบียร์โบนัส Selamat Hari Raya โอเคแต่การแสดงครั้งนี้ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
ต้องออกไปแล้วก็ร้องไห้
จะได้นะ
เหมือนกับที่ทุกคนเป็นตอนนี้ทุกคนคือการแสดงทั้งหมดตอนนี้โอเคขอบคุณมากที่ร่วมงานกันมา อ่ะอันนี้แรงกันตรงๆ กันนะดับโปรแล้วได้เรียกกันนะคนเด็กว่ากันนะก็เหมือนกับหัวหน้าทีมของเราเนาะเพราะฉะนั้นเราถึงต้นวิกฤตที่เราต้องเสียสละที่มาเรียกคุยเลยทุกคนก็ ว่ามันต้องออกคนหนึ่งอะ บางจะมีเงินจ้างออกให้เหมือนที่เคยทำก็คือออกกันไปโดยดีแล้วก็มีเงินติดตัวไปไม่มาก็เล็กน้อยก็คือเงินเดือนเดือนนึง อันเนี้ยเป็นเงินแต่ว่าบางเบี้ยนใบฮีทนึงไม่มาแต่ว่า อันนี้คือเอา5,000ก่อนแล้วกันเดี๋ยวที่เหลือบางแบ่งกันเมื่อกี้ใกล้เบียร์ใกล้หัว ไม่ต้องคิดมากว่าเราค้ามานะแต่ว่า แบบไม่ต้องเกี่ยวไม่เกี่ยวกันคือบางเงินผิดพลาดที่บางเอง แต่เดี๋ยวเอาไป5,000ก่อน เอา5,000เดี๋ยว5,000ก่อนเงินเดือน5,000นี่5,000อีก5,000อีก500แบ่งกันสองคนนี้ อีก500เอาลงนาลงนานี่เบียร์จางออกเลยตรงๆทำให้เอาลบมาให้บัง
500 บาท
โอเคนั่นสำหรับวันนี้ก็นี่ชี้แจงเลยกันนี่โอเคขอบคุณทุกคนมากที่ดูร่วมกันแต่ว่าไม่ได้ไล่ออกทุกคนนะคนเดียวเท่านั้นเชิญไปแบบพักผ่อนที่บ้าน รอกันไรอ่ะนี่คือการเซอร์ไพรส์ นี่คือโบนัสพิเศษที่มอบให้กับสี่สาวที่คนขยัน โอเคเงิน 20,000 บาท 20,000 บาท 19,000 อะไรนั่นแหละทุกคนที่ได้ไปนี่คือของขวัญพิเศษมอบให้ในวันฮารีรา
โย
โอเคอ่ะเชิญไปพักผ่อนได้ล้อเล่นเฉยๆ คือจริงๆแหละ บังไม่ได้เอาคานออกนะไม่ได้หลายคานออกเลย ก็คือแกบอกว่าใครจะเสียสละสักคนหนึ่งบางโยมมันก็เสียสละไอ้บ้ามันก็เสียสละออก คือบางตอนปานนั้นเอา10 คนอ่ะ วันนี้ก็ บางมีเงินก้อนนึง แต่ว่าการบอกว่าการมีเด็กไอ้ที่ทำก็คือการกับเอาเบียร์นี่ไป อันนี้เงินเดือนบางงานไปก่อน ยืมเบียร์ไหนยืมเบียร์เอาเบียร์ขาวหัวอะไรก่อนเอาไปนี่ให้เวลาไปคิดหนึ่งคืน ให้เวลาไปคิดหนึ่งคืนได้วางแผนชีวิตนะไปคิดหนึ่งคืนว่า ในกลางเลยในคนฟังเรื่อง ถ้าเราออก ก็เอาเงินก้อนนี้ไป 15,000 บาท ถ้าไม่ออกก็เอาเงินก้อนนี้กลับมา นั่นเนาะก็คือจะได้มีเบี้ยติดตัวไงอย่าได้เบี้ยติดตัวไง แต่วันนี้ Selamat Hari Raya รายะอะไรนะจ๊ะ Selamat Hari Raya ก่อน อันนี้เป็นสินนำใจเล็กน้อยเดี๋ยวเป็นสิทธิ์ข้องการที่การขยันทำงาน หายในฐานะบังด้วยในนั้นที่รักมึงมันน้องคนนึงไม่ใหญ่เล้งกว่าช่วงเนี่ยถ้าไม่รักนี่ไม่ให้ขนาดนี้ บางจำเป็นต้องปลดพนักงานออกประมาณเกือบ10 คนอ่ะก็เลยว่าแต่ละหน่วยงานอ่ะบางจะเรียกมาแต่ละคนอ่ะก็เลย ไม่รู้ทำปืนก็เลยอ่ะ มาบอกตรงๆเลยกันนะ เงินเดือนบัตรเดี๋ยวบางจ่ายให้ล่วงหน้าก่อนก็คือถ้าไม่เอาเบี้ยนี้ก็คือแสดงว่าบ้าไม่ออกแค่นั้นเองถ้าบ้าเอาก็คือแสดงว่าบ้ามาเขียนใบลาออกไปเลย อันนี้เงินเดือนเดือนหนึ่ง นะถ้าว่าไม่เอาก็คือให้ลดบังมา5,000แค่นั้นหรอก แต่ก็นี่ถ้าเกิดออกจริงๆแล้วนะ เนาะบังก็จะมีเงินให้เราก็กรณีเบอร์ห้าทั้งหมดก็คือไปคิดเลยอันนี้คือบังอยากให้เงินติดตัวไงเข้าใจไหม รับนอนไม่ได้เนาะ บังก็รักบ้ามันน้องคนนึงแต่อยากให้น้องได้ดีบังก็เลย Selamat Hari Raya อันนี้เล็กกันนะบัง เข้าใจไหม พออันนี้คือบังให้ปีเตเฉยๆไม่ได้ไหลออกไม่ได้ให้อะไรทั้งสิ้น <laughs> คือถ้าไม่มีน้องคนนี้คอยเช็คให้ผม อาจจะโอนเงินผิดทุกวันไปให้ลูกค้าผมเคยโอนผิดไปเป็นแสนๆเป็นล้านนะเขาก็ตามทวงมาได้เขารู้จักการพูดคุยเขาคือบุคคลที่คอยปกป้องทรัพย์สินของผมโอเคน้องจบดี เอาไปนี่เล็กตรงๆเลยกันเนาะ คือนารุตเราต้องเอาคนออกประมาณ4 คน5 4 ถึง 5 คนแต่หลังอ่ะ เซตคนที่รองทุกคนอย่างเดียวคือคนที่ดีเสียสละตัวเอง เดี๋ยวก็แน่ไม่ใช่ถามว่าออกไม่ออกได้ประเด็นไม่ใช่แต่คือเราถามว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นปะเนียนและแต่มันมีภาระก็คือมีปัญหาบางอย่างคือรายได้มันหน่อยลงไปแล้วก็คนมันงานมันมาก ก็เลยเรียกมาถามที่คนนะนี่เรียกมาถามที่ได้แล้วก็เลยว่าตกลงกันว่าใครกี่ออกก็เราให้เบียร์จ้างออก แต่ที่นั่นนี่เป็นเบียร์ขาวหัวว่ามึงนะ กับป้านี่อยู่นานแล้วนี่ ฐานนุ่งกับป้าพวกเราเพื่อเป็นพ่อเทียตลาออกเลยอ่ะ เดี๋ยวอ่ะเรามีเบียร์ให้คนหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เบิร์น รถเจ้ากาวาไข่ออกก็คือเอาเบียร์เบิร์นไปเอาไปก้อนไปขีดก้อนนึงคืนตาเจ้าว่าคอยมาเป็นตาเจ้า มีเจ๊ถ่ายหน้าทุกคนไว้เนี่ยจดจำไว้ตลอด
ยิ้มไม่ได้ต้องยิ้มข้างนอกก็พอ
ยิ้ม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 
อย่าจำ
เอาจ้องจ้องพวกเรายิ้ม
ยิ้มไม่ออกยิ้มไม่ออก
ยิ้มทุกคนก้าสาวยิ้มไม่เอา
ยิ้ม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 ก่อนยิ้มก่อน
ยิ้ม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 นะรุดยิ้มสวยสวย
ยิ้มยิ้มยิ้มสวยสวย
เออท่าน
เพราะนี่คือการสลามัตฮารีรายา
อารีรายอ เซอร์ไพรส์คนละ10,000
ไร
บาทให้ฟรี
ให้เป็นของขวัญ
Selamat Hari Raya พรุ่งนี้
เนี่ยเดี๋ยวจะลอง
นี่คือเซอร์ไพรส์กับทุกคน
นี่ นายาบางคนมาเดือดร้อนกันเยอะนะเนาะนี่ให้เป็นของขวัญพิเศษ สำหรับวันรายอ